สวัสดีค่ะ วันนี้มีคำศัพท์มาฝากนะคะ บางทีเราอยากชมคน แล้วก็แทนที่จะใช้คำว่า excellent, good job แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นบ้าง แพทก็เลยลองเปิดหนังสือเล่มนี้ดู แล้วก็เจอคำศัพท์ที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันดูนะคะโอเค คือภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษอะต้องฝึกขยับปากเวอร์ๆเลยเนาะ เดี๋ยวออกเสียงตามแพทไปด้วยนะคะ แล้วก็ขยับรูปปากตามไปด้วยนะคะ จะได้เก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดชัดๆเลยอ่ะคำแรก fantastic นะคะ fantastic แปลว่าเยี่ยมสุดยอด แหล่มจ๊าบอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้อยู่หน้าที่ 135 ของหนังสือเล่มนี้นะคะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ เอามาแชร์แบ่งปันเฉยๆ ฉันก็คือเป็นหนังสือที่แบบแพทก็ว่าเออมันดีค่ะโอเคคำศัพท์ต่อไป marvelous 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 นะคะโอ้โอเคคำถัดไปคำนี้จะออกเสียงกันค่อนข้างจะไม่ถูกต้องนะคะ extraordinary extraordinary ไม่ใช่ extraordinary นะคะออกเสียงว่า extraordinary extraordinary โอเคคำถัดไป breathtaking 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 remarkable remarkable มี R ใส่ห่อลิ้นเข้าไปเลยค่ะ ภาษาอังกฤษคือถ้าอยากให้พูดเวอร์ๆชัดๆ ก็ต้องห่อลิ้นเนาะ เดี๋ยวเราเก่งก่อนแล้วเราชำนาญก่อนเราค่อยห่อลิ้นเบาๆ แต่ถ้าแบบเรายังไม่ชัวร์เราห่อลิ้นเวอร์ๆไปก่อน remarkable โอเค ideal ideal อันนี้มี L เพราะฉะนั้นคือกระดกลิ้นเบาๆ ในปาก deal ideal นะคะ <laughs> รูปปากเวอร์ดีไหมคะ อย่าลืมทำตามนะ ให้เวอร์ตามนะคะทุกคน คำถัดไป excellent excellent ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงให้ชัดเลย พยัญชนะสุดท้าย excellent นะคะ excellent อันคำถัดไปนะคะ stupendous stupendous นะคะ stupendous stupendous คำนี้ไม่ค่อยเห็นเลย แต่ว่ามันก็เก๋ดีเนาะ แปลว่า excellent แปลว่า good job คล้ายๆกันคำที่แพทพูดเหล่านี้คือความหมายเหมือนกันเลยนะคะแล้วแต่ว่าคุณอยากจะเอาไปใช้คำไหนดี ให้มันดูฟังไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ซ้ำ อันนี้คำถัดไปจะได้ยินชัดเลยคำว่า amazing amazing นะคะโอเค amazing โอเค เงเงตัว G ข้างหลังอย่าลืมออกเสียงด้วยนะคะคำถัดไป superb superb โอ้โห นอกจากจะออกปากด้วยลูบคำและยังทำจมูกบานอีก ใครเป็นเหมือนแพทบ้าง โอเค superb นะคะคำถัดไป magnificent magnificent อย่าลืมนะคะ สุดท้าย T ออกเสียงชัดๆ แล้วก็คำถัดไป beautiful beautiful และอีกคำหนึ่งที่จะแถมให้ก็คือคำว่า cool ที่แปลว่าเย็นนะคะ แต่ว่า adjective แล้วมันก็จะแปลว่ายอดเยี่ยมเลย แต่ว่าจะใช้ในมุมของไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคือสรุปให้ฟังเดี๋ยวออกเสียงให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะคำเหล่านี้จะแปลว่า ดีเลิศเยี่ยมสุดยอดจ๊าบนะคะแหล่มไปเลยมีความหมายคล้ายๆกัน แล้วแต่ว่าจะเอาคำไหนไปใช้บ้าง fantastic, marvelous, extraordinary, breathtaking, remarkable, ideal, excellent, stupendous, amazing, superb, magnificent, beautiful ออกเสียงตามแพทแล้วใช่ไหมคะ ดีมากค่ะ